อยากบอกว่าฉันนั้นเป็นฮวกแท้ฮวกแท้ไม่มีควายบน
ไกลเหลือเกิน
พวกเธออาจยังสับสน ว่านี่คนหรือควาย หัว
ว่าต้องใช้
เออเอาประมาณนี้นะ
เธอ
อันเมื่อกี้คือเสียงสูงสุดแล้วใช่ไหม
มันมีสูงกว่านี้อีกไม่เป็นไรได้
เอาลองสูงกว่านี้สิ
แค่เพราะหัวใจมันบอก
ไม่ไม่หมายถึงว่า
ทำไมแบบสูงอ๋อไม่สูง อ๋อ
เมื่อกี้คือท่อนที่สูงที่สุดในวัดใช่ไหม
หนูก็ว่าเอ๊ะ เออเออใช่ใช่ใช่โอ้ยเมื่อกี้ใจเต้นนิดนึงโอ้ย
ใจเต้นด้วย
อ่ะอยู่แล้วเราจะเพี้ยนหนูไม่เคยร้องเพลงต่อหน้านะจ๊ะเราต้องซ้อมก่อนตอนแรกหนูนึกว่าจะมาลองลองเล่นๆนั่นเนี่ย
เต้นทำไมวะ
หนูก็ลองเล่นๆแต่ว่าจะ
ไม่ถงไม่ถามปัญหาสุขภาพ
วันนี้มาฟังดนตรีสด
เพี้ยนสดๆด้วยนะคะ
ผู้ชมในห้องส่ง หนึ่งร้อยบาทหนึ่งวันตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่ซื้อแต่
ตอนนี้ฉัน มีมี option แบบเพิ่มเงิน <laughs> หนึ่งร้อยบาท แต่ว่าไม่ต้องกินข้าวครบสามมื้อก็ได้ถูกปะ
แล้วแต่เรา
อ่าโอเค ให้อยู่ได้ก็พอ
ใช้ชีวิตอยู่ได้หนึ่งวันตั้งแต่ตื่นยันหลับ
อ๋อชิลละ แล้ว mission ที่จะชนะคือเหลือเงินเยอะเหรอหรืออะไร
ไม่มีใครชนะยังไงเดี๋ยวดูว่าวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนจะเป็นยังไงถัดจากฉัดเนี่ยเดี๋ยว
แกความเออ
จะหลอกโบบีออกมา
แต่เราทำกับข้าวได้ใช่ปะ
ทำกับข้าวได้เราใช้ชีวิตอยู่บ้านไง
อุ้ยแล้วกาแฟอ่ะ กาแฟเอากินของเดิมของบ้านได้ปะ
ไม่ได้ใช้ของเดิมไม่ได้เลย
อ๋อขนมอด หนึ่งร้อยเนี่ย ไปแบบ หมวดอาหารก่อน ไข่อยู่ไหน ขอดูราคาอันนี้ก่อน โห ห้าสิบแล้วอันเดียว ไม่ได้ ถึงเราจะมีหนึ่งร้อยแต่เราก็สามารถใช้เงินอย่าง smart ไข่อยู่ไหนอ่ะ ไข่หาย อันแรกก็ต้องมาม่าฉันจะเอามาม่าที่แต่มาม่าก็ต้องมีเนื้อสัตว์ใช่ปะอ๋อฉันรู้ละฉันรู้ละ แล้วก็เราเนื้อสัตว์ด้วยปลากระป๋องสิบห้าบาทเนี่ย ยี่ห้อถูกใจ โลซ่าสิบเก้าบาท ถูกใจสิบสามบาท
กลัวถูกใจไม่อร่อยอีก
ไม่เป็นไรเอาโลซ่าก็ได้ กินทั้งทีก็ต้องอร่อยหน่อย เพราะว่าเราปรุงไม่อร่อยปุยน่ารักดีนะ ได้ละ ไข่เนี่ยนะนี่ไข่ งั้นเราใส่มาม่าสองแล้วก็จะต้ม อุ้ย หมูหยองไม่แย่นะเนี่ยหมูหยองใส่มาม่าอร่อยดี จะครบร้อย มื้อเช้าทำไข่คนแล้วกัน
ทำเป็นเหรอ
เดี๋ยวก็คนๆไปอ่ะ ไม่ก็เอาเข้าเวฟก็ได้บาย กาแฟหน่อยเพราะว่าต้องกินทุกวันแต่มันเยอะไปหน่อยเนาะแล้วถ้าเราเอาไปขายให้ให้คนอื่นได้ สอง ร้อยเดียว ทำยังไงเราจะได้กินกาแฟทำยังไงเราจะได้กินกาแฟงั้นมาม่าไม่ใส่ไข่ก็ได้ซื้อไข่ที่ตลาด
ไม่ได้ดิ
งั้นเราเอาปลากระป๋องออกไหมเชื่อปลากระป๋องออกแล้วกันแปดสิบสองบาท
เหลือสิบแปด
เหลือ ขนม ขนมอะไรได้บ้างนี่ไงสิบแปดบาท สิบแปดบาทแต่ได้ละหนึ่งวันไปเป๊ะ มันเป็นเพราะว่าที่เนี่ยไม่มีแบบแบ่งขายถ้ามีอ่ะแต่ก็จะได้มากกว่านี้
เอาชัวร์นะ
ชัวร์ หนึ่งร้อยเป๊ะเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรากลับบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้กระเดือกกับบูบียังไม่รู้เรื่องนี้เดี๋ยว
บอกเลยได้ไหมฉันจะเอา
ไม่ได้ค่ะ
กาแฟไปแลกมาม่าอีกหนึ่งซอง
ไม่ได้ต้องเท่าเทียมกัน
ฮวก
โทมี mission นั่นก็คือมีเงินหนึ่งร้อยบาทต้องซื้อของที่จะประทังชีวิตในหนึ่งวันตั้งแต่เช้าจดค่ำ
เช้าจดค่ำสามมื้อ โอเค
ซื้ออะไรก็ได้จะกินหรือไม่กินก็ได้จะอดก็ได้แล้วแต่ตามสบาย
หนึ่งร้อยบาท โอเค
โทรหลอกออกมาทีละคน
โอเค ปกติตอนเช้าหญิงก็กินไข่คนไข่เจียว จริงอยากทำไข่ดาวแต่ว่ามันไม่เป็นดาว มันก็เลยกลายเป็นคนก็จะทานอะไรที่มันแบบว่าโดนความร้อนน้อยที่สุดเราไม่มีเวลาจำกัดใช่ไหม
ใช่
ราคานี้รวมวัตถุดิบด้วยไหม
ทั้งหมดอะ
เช่นน้ำมันอะไรเงี้ย
ใช่
ไข่ต้ม
ข้าวกลางวันขอเป็น ปลา อันนี้กินได้สองมื้อเลย ต้องน้ำแร่สิครับ โอเค
สิ่งที่ฉันตามหาอยู่นี่
ง่ายมากเหลือยี่สิบสี่บาท จริงเราไม่ต้องกินไข่ เยอะขนาดนี้สองฟองสิบหกบาท วันเดียวเองใช่ไหมเอาให้หนูอีกอันมื้อละฟองหกบวกสี่สิบเอ็ดเท่ากับ
อะไรนะ
สิบหกบวกสี่สิบเอ็ด
คำนวณเอาเองโทษถือกล้องอย่างเดียว
สี่สิบเอ็ด
แปดสิบสองบาทเหลือ
เหลือสิบแปดฮะ
ห้าสิบเจ็ดแล้ว เหลืออีกสี่สิบสามบาท ขนมปัง ขนมปังหนึ่ง ปกติถ้าหงกินนี้ป่ะจะได้ซื้อมาแล้วก็ให้กินต่อ สามสิบแล้ว แซลมอนเหลือสิบสามบาท กินอะไรดีเหลืออีกสิบแปดบาท เหลือสิบสามบาท ไม่มีอะไรเลยที่ราคาสิบแปดบาท โอเค บวก
เหลือสองบาท
เอ๊ะ เท่าไหร่นะเนี้ย
สิบหก
เกินดิ เมื่อกี้สิบสามเหลือสิบสามไม่ได้เอาออกคำนวณผิดพลาดนี่ นี่ ใช่ปะเนี่ยหกบาทเหรอได้สองอันก็สิบสองละโอเค มีถุงไหมไม่เกินเหลืออีกสี่บาทด้วย
เรียบร้อยอย่าลืมซื้อตะกร้าเขาล่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาไปด้วยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปหลอกล่อกระเดือกออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านไปโชว์ของกันอันนี้เก็บไว้
ไปประกอบอาหาร เป็นความลับ
เป็นความลับแล้วก็ซ่อนของตนเอาไว้ด้วยโทรหามันก็ไม่รับจะให้เบอร์แลออกคนสุดท้ายซะหน่อย
คนหลับจริงๆ
หลับทั้งวัน
Morning
กระดอผู้เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นแบบสมองแบบบรึบ
ไม่อยู่ไหน
ไม่มีสายอ่ะ
เออนั่นแหละ
ก็มันจ่อปากได้
อ๋อเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่นี่
โอเค mission ก็คือมีเงินหนึ่งร้อยบาท
<laughs> แฟชั่นกูเหรอ
ให้ใช้ชีวิตอยู่หนึ่งวันเช้าจดค่ำไปซื้อเลยหนึ่งร้อยทีไอ้เหี้ย
มึงกินกาแฟปะ
ไม่ต้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูว่าแล้วต้องโดนหลอกทำไรแน่เลยคิดไว้อยู่ละคิดไว้อยู่ละทำหยิบตะกร้าก่อนกดดันว่ะอะไรจะซื้อนมก็เก้าสิบเก้าแล้วเหรอนี่ไหมเราซื้อมาม่าสามมื้อเลยดีไหม
แล้วแต่มึง
<laughs> นี่มื้อหนึ่งเราจะกินมาม่าดีกว่ามาม่าแบบนี้แพงเราต้องกินแบบซองนี่สิบสี่บาทตรึงเราก็ซื้อไข่ไปต้มด้วยสิอันนี้ดีกว่า สิบสี่บวกสามห้าเป็นเท่าไหร่สี่สิบเก้ามาเลยมาเลยตืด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 
ว่าละว่าต้องซื้อกล้วย
สี่สิบเก้าเราซื้อกล้วยไปอีกสักสองลูกก็พอละห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ด แล้วเราก็ซื้อนมมันจะตายตรงบวกเลขนั่นแหละนี่คือของโปรด อืมกินอะไรดีนะเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าแพงอ้าแล้วก็ชอบกินอันนี้ขอเลือกแป๊บกินขนมปังอะไรดี ครบแล้ว
เท่าไหร่นี่
ไม่รู้เดี๋ยวถ้าเกินจะหยิบออกเขาบวกเลขจำเลขไม่ได้ลุ้นกันว่าจะเกินหนึ่งร้อยไหมเท่าไหร่ละคะเอาแค่ลูกเดียวได้ไหมคะ <laughs> บวกเลยเก้าสิบเก้าบาท
ฮวกทอร์คห้าหกเจ็ด
ลืมเช็คหน้าเลยหน้าได้ปะเนี่ย
นี่ฮวกแท้ไม่ใช่ต้นตีนเป็ด
ก็คนเพิ่งตื่นอะ โอเคกลับไปดูของที่บ้านกัน
ติดใจเพราะพวกผมมันเด็ด ก็จะเป็นใครพวกเราตัวท็อปตัว secret
อย่าแอบดูเพื่อนห้ามพูดในเรื่องนี้
Enneagram Hipster
ทำไมมันดูได้ของเยอะจัง
เปิดมาแล้วฟาดเลยนะฮะ Check it check it out.